การที่สอบครูผู้ช่วยเนี่ยมันมี ส่วนประกอบอยู่2ส่วน 1. สอบไม่ได้เพราะว่าตัวเขาอะความรู้ไม่พอความรู้พื้นฐานอะสมัยประถมมัธยม มหาลัยความรู้พื้นฐานไม่พอ อันนั้นก็ยอมรับได้ส่วนหนึ่งแต่มันมีอีกส่วนหนึ่งที่หลายคนไม่รู้ตัว ว่าสอบไม่ได้ คือแพ้ใจตัวเอง แชร์จากประสบการณ์ส่วนตัวแต่ว่าช่วงที่ทำงานกับแม่งานมันเยอะมากและเรารู้สึกว่าเราไม่มีเวลานะคะช่วงนั้นน่ะสิ่งที่เรารู้คือเหนือเวลา1เดือนจะสอบแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำยังไงดีวะมันไม่มี จับหลักจับเกณฑ์อะไรไม่ได้เลยอะแล้วเราก็ไปอ่านที่หน้าเขตแล้วก็แบบไปอ่านดูว่าคู่มือหรือกำหนดการสอบเขาให้อะไรแค่นั้นแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันเหมือนกับว่ามันช่วยเราไม่ได้อะ วันนี้อยากให้ครูแอมมี่วางแผนให้ไหม เพราะว่าครูแอมมี่เนี่ยใช้เวลาแค่เดือนหนึ่งจริงๆจากหนังสือทั้งหมด 2,500 หน้าใช้เวลา1เดือนสอบบรรจุได้อันดับที่1ของจังหวัดในรอบแรกนะคะแล้วรอบ2ก็คือย้ายสอบย้ายเพราะอยากมาอยู่ใกล้แม่รอบที่2ก็ได้ที่1เหมือนเดิมแต่ว่ากว่าจะมาเป็น mind map กว่าจะมาเป็นไฟล์เสียงอะมันต้องมีการวางแผนอยู่แล้วล่ะมันต้องวางแผนอย่างดีซึ่งวันนี้จะมาแชร์เทคนิคถ้าใครอยากรู้พิมพ์อยากรู้ มีบางคนบอกว่าเฮ้ยครูแล้วทำไมมันต้องซีเรียสขนาดต้องเป็นที่1คือต้องเล่าอย่างนี้ก่อนถ้าในแง่ของกรณีพิเศษอะจำเป็นจะต้องได้ที่1เพราะกรณีพิเศษเป็นสนามสอบที่เขา รับน้อยอะ คือแบบอันดับบรรจุมันจะแค่ 25% ของคนเกษียณเท่านั้นน่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย บางเอกอะคู่แข่งมันเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีถ้าได้ที่2ยังไม่ได้บรรจุเลยอันนี้เรื่องจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาดู เนี่ยใครมีอาการแบบนี้บ้าง ไม่อยากจับหนังสือค่ะครูเบื่อคือจับไปแล้วรู้สึกแบบเซ็งเบื่อไม่อยากอ่าน กังวลกลัวว่าอ่านวันนี้อ่านจะไม่ทัน แล้วก็รู้สึกท้อคือรู้สึกว่าการอ่านหนังสือสอบครูผู้ช่วยอ่ะมันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกกังวลตลอดเวลาเหมือนคนแบบ ทำงานไม่เสร็จอ่ะ รู้สึกแบบว่าเฮ้ยวันนี้ พอพูดถึงคำว่า กรณีพิเศษพูดถึงรอบทั่วไปมีทำเท่ากับว่ามันเครียดลนลาน ฉันไม่ได้รู้สึกสนุกกับการสอบครูผู้ช่วยแล้วใครที่รู้สึกว่า เฮ้ยข้อสอบไม่รู้ออกอะไร ออกมาตรงเปล่าไม่รู้ ไอ้ที่ฉันอ่านตรงเปล่า แล้วก็รู้สึกว่าจับต้นชนปลายไม่ถูกสับสนงงงวยงงไปหมด รบกวนพิมพ์3ค่ะ วันนี้นะคะอยากจะพิมพ์ถามทุกคนนิดนึง คนเราเนี่ยมันจะทำอะไรเนี่ยจะไม่สำเร็จเลย ถ้าเราไม่มีเป้าหมาย ทุกคนตอบครูมาก่อน สอบครูผู้ช่วยเนี่ยเพราะอะไร สาเหตุที่ตัวเองเป้าหมายไม่ชัดเพราะไม่รู้ไม่เคยตอบคำถามว่าวันนี้ข้าพเจ้าจะสอบครูผู้ช่วยไปเพราะอะไร อยากให้ทุกคนวันนี้ ตอบคำถามกับครูก่อนนะ ถ้าใครคิดว่าวันนี้เราสอบครูผู้ช่วยเพราะว่าเราต้องการให้ ฐานะทางการเงินเราดีขึ้นบ้างเช่นเราเป็นครูอัตราจ้างเราได้เงินเดือนอยู่ประมาณ 5,000 6,000 บางทีตกเบิกบางทีได้ไม่ครบแล้วต้องการให้แบบชีวิตดีขึ้น ลืมตาอ้าปากได้ค่าใช้จ่ายมีลูกมีครอบครัวมี ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นนะคะ รบกวน พิมพ์ว่าการเงินเราสอบเพราะการเงินวันนี้เราบอกแล้วไงว่าเราจะเอาหัวใจมาวางกองไว้เนาะเราจะมาคุยกันตรงๆแบบตรงไปตรงมาเนาะครูขออนุญาตใช้ ทางด้านจิตวิทยานะคะคือแบบว่าการโค้ชเข้าไปช่วยเพื่อให้ทุกคนน่ะเหมือนกับปลดล็อกตัวเองอ่ะตัวเองจะได้อ่านหนังสือแล้วไปต่อได้มันจะได้ไม่เสียเวลา อันที่สอง ใครที่ต้องการวันนี้สอบครูผู้ช่วยเพราะว่ารู้ว่าสวัสดิการของการเป็นครูผู้ช่วยมันดี สวัสดิการคุณพ่อคุณแม่เราเริ่มป่วยแล้วแล้วต้องการที่แบบบางทีถ้า ไปรักษาพยาบาลน่ะแล้วบางทีเราเป็นลูกจ้างอย่างเงี้ยมันก็ไม่ cover อ่ะ ค่าใช้จ่ายมันไม่ cover รู้สึกว่า อย่างน้อยอ่ะพ่อแม่ฉันต้องสุขภาพดีกว่านี้หรือบางทีบางคนป่วยเลยบางคน handle ไม่ไหวแล้วอ่ะ ก็พิมพ์ว่าสุขภาพ ใครที่ต้องการทำเพื่อความสัมพันธ์ความสัมพันธ์ยกตัวอย่างเช่นวันนี้ต้องการสอบครูผู้ช่วยเพื่อ คือมองหน้าลูกแล้วสงสาร วันนี้ คือต้องการเพิ่ม self-esteem ในตัวเราอะต้องการให้เรารู้สึกว่าเราภูมิใจหรือต้องการให้เหมือนกับว่าพ่อแม่ภูมิใจ ครูก็มองว่าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์รบกวนพิมพ์ว่าความสัมพันธ์วันนี้เรามาคุยกันก่อนนะ สอบไปทำไม สอบเพื่อตัวเอง เสร็จแล้วให้ทุกคนทำแบบนี้ เอาสมุดขึ้นมานะคะ เอาสมุดขึ้นมา เอาสมุดขึ้นมา เสร็จแล้ว เขียนลงไปค่ะ ในหน้าหนึ่งเลย วันนี้ตอบคำถามกับตัวเองให้ได้ สอบครูผู้ช่วย ไปทำไม Start with why คนเราจะไม่ลงมือทำเลยถ้าเราไม่เริ่มจากคำถามว่าทำไปทำไม ถ้าเปรียบเทียบนะเหมือนเป็นตาราง ระหว่าง0ถึง10 อ่ะ ถ้าเปรียบเทียบเป็นตารางระหว่าง0ถึง10คิดว่า มั่นใจในการสอบรอบนี้ไหมถ้า0เนี่ยคือไม่มั่นใจเลย ถ้ามั่นใจมากคือ10โอ้ดิฉันให้เต็ม10เลย ไม่มั่นใจให้0มั่นใจมากให้10ระหว่าง0เนี่ยคือไม่มั่นใจเลยนะ10เนี่ยคือว่าโหวันนี้เนี่ยคือแบบพรุ่งนี้ไปสอบคือดิฉันสอบได้ สาเหตุที่วัดสเกลคะแนนเพราะว่าการที่เราอ่ะรู้ตัวเองอะค่ะมันจะทำให้เรายอมรับตัวเองได้ในแง่จิตวิทยาคือการยอมรับตัวเองได้เท่ากับ เราพร้อมที่จะพัฒนาตัวเอง แต่ไม่ใช่ว่ายอมรับเพื่อด่าตัวเองนะไม่ทำอย่างนั้นนะโอเคนะคะเท่าที่ครูแอมมี่อ่านเมื่อกี้เนี้ยที่แบบว่าสาเหตุที่ทำให้เราอะไม่ ได้บรรจุอะ คือ1ทำทำหยุดหยุด อาการทำทำหยุดหยุดก็คือมีโซเชียลเข้ามาด้วยอะ หรือบางคนแบบทำงานไม่ได้โซเชียลหรอกแต่ว่าเขามีงานอื่นแทรกตลอดเวลา ก็จะทำให้เกิดอาการงานงอกได้นะคะแล้วเราก็แบบว่าโหยเวลาตรงไหนมันจะอ่านสอบวะ แล้วสุดท้ายเราก็คือลนลานแล้วพอเวลาใกล้สอบก็จะ ไม่ได้อ่าน3ก็รู้สึกว่าน่าเบื่อไม่อยากทำมันไม่สนุกกับการที่อ่านด้วยแล้วอะใครมีอาการทั้ง3ข้อรบกวนพิมพ์3แต่เป้าหมายจะมาได้ จะชัดเจนได้ถ้าคุณวางแผน วันนี้ครูจะพาทุกคนน่ะสอนตั้งเป้าหมายเลยแหละว่าจะทำยังไงให้วางแผนการสอบผู้ช่วยได้ เป้าหมายสำคัญยังไงสำคัญ4ข้อ 1จะทำให้คุณคะแนนสอบได้ดีอ่านหนังสือแล้วก็รู้เรื่องยิ่งขึ้นเพราะคุณมีเป้าหมาย 2เวลาคุณอ่านหนังสือคุณจะมีสมาธิคุณจะโฟกัสมากขึ้นสุขภาพจิตอ่ะคุณจะดีคุณจะไม่ท้อคุณจะไม่เบื่อและสิ่งที่สำคัญส่งผลต่อระดับความเครียดหรือฮอร์โมนอ่ะพวกที่แบบคอร์ติซอลฮอร์โมนเครียดมันจะลดลง 3 คุณจะไม่ burnout คุณจะไม่แบบโอ๊ยแบบเหนื่อยง่าย 4 คุณจะมีไฟในตัวพร้อมขับเคลื่อนเข้าสู่เป้าหมายได้ดียิ่งขึ้น สาเหตุอะไรอ่ะที่ทำให้ฉันไม่มั่นใจหรือแบบ มันเป็นตัวฉุดรั้งอ่ะมันเป็นตัวที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันไปไม่ได้ตามเป้าหมายที่ต้องการทุกคนรบกวนพิมพ์ตรงนี้มาเลยค่ะ อันนี้คือ session ของการโค้ชนะแล้วคุณก็ไม่เคยเจอที่ไหนด้วยที่เขาจะมาแกะหรือปลดล็อกคุณวันนี้ รบกวนพิมพ์ค่ะพิมพ์มาตรงนี้เลยสาเหตุที่1ที่ฉันไม่ได้ตามเป้าหมายเพราะฉันติดโซเชียล 2 ฉันน้ำท่วมปากฉันเกรงใจที่จะปฏิเสธงานบางอย่างที่บางคนโบยงานมาให้ฉันโดยที่ฉันก็ไม่ได้อยากจะได้ทำจะต้องแบบคือมันไม่จำเป็นอะแต่ฉันถูกโบยงาน หรือ บางคนบอกว่า ฉันมีปัญหา คู่ชีวิต คู่ชีวิตไม่เข้าใจในสิ่งที่ฉันทำ คู่ชีวิต ลบไฟฉัน หรืออาจจะเป็นอย่างกรณีของเนสบอกว่า คู่แข่งอ่ะมันเยอะคนสมัครทั่วประเทศคือแบบเป็นพันๆรับน้อยมาก หรือถ้าเกิดใครไม่พิมพ์ก็เขียนใส่สมุด วันนี้ถ้าเราเป้าหมายเราชัดนะเราจะรู้ตัวเอง แต้วบอกว่าไม่ค่อยได้อ่านหนังสือค่ะแล้วก็ต้องมีงานในโรงเรียนใช่ไหมต้องช่วยงานของคนอื่นใช่ไหมคะโอเคได้ มีงานอื่นมากกว่าดูหนังสือหรือดูติว อันนี้เป็นปัญหาสากลโลก <laughs> จริงครูก็เจอ อ่ะยังไม่เคยสอบเลยค่ะแล้วก็ยังไม่แน่ใจเต็มร้อยว่าหนูจะทำได้ไหมโอเค แล้วเพื่อเติมค่ะให้มันเป็นแบบเต็ม10อะตามที่เราคิดว่าเรามั่นใจแบบพรุ่งนี้ถ้าเกิดพรุ่งนี้ฉันสอบได้เลย เขียนลงมาค่ะอะไรคือสิ่งที่ทุกคนควรจะต้องทำเพื่อให้สิ่งที่เราจะต้องไปสอบอะเรามั่นใจ ทุกคนพิมพ์ อะไรที่เราต้องเติม มีคนบอกว่าสิ่งที่ทำให้เขาไม่มั่นใจนะก็คืออ่านหนังสือไม่ตรงไม่รู้แนวบางคนบอกว่าสอบไม่ติดผิดหวังมาตลอดอันนี้ต้องใช้การลบล้างลืม บางคนบอกว่าสภาพแวดล้อมคู่แข่งเยอะเลี้ยงลูกตลอด24ชั่วโมงเลย ไม่ค่อยได้อ่านหนังสืองานโรงเรียนเยอะอ่ะโอเค เราไปแค่นี้ก่อน ครูเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง วันนี้นะคะใครเข้ามาใหม่นะคะครูบอกก่อนเลยนะ นี่คือ session ของการโค้ช ซึ่งคุณจะหาที่ไหนไม่ได้จากติวเตอร์คนไหนก็ไม่มีด้วยนะคะที่เขาโค้ชปลดล็อกคุณแล้วแบบมีไฟแล้วอ่านได้เป็น100วันน่ะเหมือนที่เขาทำได้ที่1ที่2เพราะเขา เริ่มจากข้างในจิตใจแล้วนะคะ ถ้าใครวันนี้ที่คุณสอบไม่ผ่านสอบไม่ได้ไม่ใช่เพราะว่าความรู้ในหัวคุณไม่พอนะคนความรู้คุณพอแล้วแต่สิ่งที่หนึ่งที่สำคัญคือจิตใต้สำนึกคุณไม่เปิด ใจคุณน่ะคุณแพ้ใจตัวเองวันนี้แหละจะระเบิดเอาข้างในอ่ะออกมาเลยเพื่อให้คุณสามารถไปต่อได้ กลับมาที่มาราธอน ในเส้นทางของการสอบครูผู้ช่วย ครูอยากจะให้ทุกคน ทำสิ่งนี้ค่ะเขาเรียกว่าละเอียด ละเอียดคือใส่ใจในทุกๆจุดที่เราจะสอบครูผู้ช่วย ครูขอยกเคสของ นักกีฬาจักรยานประเทศอังกฤษ เมื่อสมัยหนึ่งนะคะเมื่อหลายสิบปีที่แล้วประเทศอังกฤษเป็นประเทศที่ปั่นจักรยานทีไรได้ อันดับแบบบวยๆท้ายๆตลอด แล้วจนกระทั่งบริษัทผู้ขายจักรยานให้กับ นักกีฬาชาวอังกฤษเขาบอกว่าเขาไม่อยากจะบอกใครเลยว่าเขาขายจักรยานยี่ห้อของเขาให้กับอังกฤษหรือบางทีไม่ขายด้วยเพราะว่ากลัวว่าชาวบ้านชาวเมืองจะมองว่า ทีมห่วยขนาดนี้มาใช้เดี๋ยว แบรนด์เสียเขากลัวขนาดนั้นจนกระทั่งวันหนึ่งค่ะมีโค้ชอยู่ท่านหนึ่งเขาก็เลยตัดสินใจ แบบมาเป็นโค้ชแต่โค้ชนั้นเป็นโค้ชนักจิตวิทยาแล้วเขาก็เข้ามาดูแลทีมของนักปั่นจักรยานนะเขาทำนักกีฬาชนะนะสิ่งที่เขาทำนะคะเขาปรับรายละเอียดเล็กๆหมดเลย รายละเอียดเล็กๆที่เขาปรับอะไรบ้างทุกคนจดไว้นะคะไม่แน่ว่าสิ่งนี้ที่ครูพูดมันจะปรับชีวิตคุณนะคะเขาปรับรายละเอียดเล็กๆ5ข้อค่ะ 1เขาปรับรายละเอียดเล็กๆคือการนอน ทุกคนคะการนอนครูไม่ได้พูดเล่นนะ สำคัญนะ ทุกคนพิมพ์การนอน คนไหนนะคะที่คุณนอนไม่พอคุณนอนแล้วไม่เต็มอิ่ม แล้วยิ่งคุณแบบนอนดึกอะเกินแบบ5 ทุ่มเที่ยงคืนอะไรเงี้ย สมองอะค่ะมันจะมีภาวะที่รับออกซิเจนไม่พอ พอรับออกซิเจนไม่พอเนี่ยตื่นเช้าขึ้นมาจะงัวเงียพองัวเงียเนี่ยอ่านหนังสือในวันต่อไปจะพูดจาไม่รู้เรื่องแล้วจะอ่านหนังสือไม่รู้เรื่องมันจะไม่เข้าหัว เพราะฉะนั้นน่ะเช่นกันค่ะนักกีฬาเนี่ยที่ เขาเป็นมืออาชีพอะค่ะ เขาจะไปนอน คือคุณต้องสังเกตตัวคุณเองนะถ้าวันนี้ คุณนอน7ชั่วโมงแล้วหลับสนิท จงนอนซะแต่ถ้าวันนี้นอน6ชั่วโมงหลับสนิทก็นอนคือเวลาในการนอนของแต่ละคนไม่เหมือนกันอย่างครูแอมมี่นอน7ชั่วโมงแล้วหลับสนิท ก็นอน7ชั่วโมงแต่ถ้าเกิดวันนี้คุณนอน6ชั่วโมงแล้วหลับสนิทก็โอเค คือขอร้องเลยสิ่งหนึ่งที่สำคัญแล้วอยากจะไหว้เลยนะคะใครที่วางแผนการสอบครูผู้ช่วยอย่าลืมวางตารางแรกนอน ทุกคนจดเลยค่ะเวลาแรกที่คุณจะเริ่มนอนคุณจะนอนกี่โมง หรือถ้าเกิดวางเวลานอนไม่ได้เอางี้ วางตารางสอบไม่ได้ คุณวางเวลาว่าคุณจะตื่นคุณจะตื่นกี่โมง อ่ะ <laughs> เขียนมาเลย งานแรกที่วางเลยนะตื่นกี่โมงให้ได้ก่อน อ่ะทุกคนพิมพ์มาคุณจะตื่นให้ได้กี่โมง แล้วนับเวลาของตัวเองย้อนกลับไป7ชั่วโมงโอเคอย่างครูแอมมี่สมมติอ่ะ นอนตอนตื่นประมาณ6 โมงเช้า ย้อนกลับไปก็คือ5 ทุ่มดิฉันต้องนอนแล้ว ไม่งั้นไม่มีคุณภาพ โอเคไหม ทางโค้ชคนนั้นน่ะเขาใส่ใจแม้กระทั่งการนอน พอใส่ใจการนอนปั๊บสิ่งสำคัญก็คือว่า ประสิทธิภาพของร่างกายนักกีฬาเขาดีขึ้น โอ้นี่เราวางแผนกันขนาดเรื่องการนอนกันเลยนะเนี่ยโหสุดมาก2นะคะสิ่งที่โค้ชคนนั้นทำคือ เสื้อผ้าของนักกีฬา มันสามารถระบายอากาศได้ดีไหมคือเสื้อผ้าเวลาปั่นจักรยานไปอ่ะมันจะเกิดอุณหภูมิแล้วมันจะร้อนแล้วมันทำให้เราปั่นจักรยานได้ไม่ดีแต่ครูขอเปรียบไม่เอาเสื้อผ้า ขอเปรียบกับพวกเราทุกคน บรรยากาศในการสอบเป็นยังไง ขอเปรียบแบบนี้นะ ถ้าวันนี้มันคือห้องอ่านหนังสืออะวันนี้ คุณมีห้องอ่านหนังสือที่ เตรียมพร้อมเพื่อ อ่านสอบจริงๆแล้วหรือยังคุณมีมุมยังเนี่ย ใครมีมุมใครมีมุม ก็โชคดีนะคะขอแสดงความยินดีด้วยคืออย่างนี้ เวลาที่คุณอ่านหนังสือสอบอะคุณต้องวางโซนนิ่งตัวเองการวางโซนนิ่งคือ ต้องมีพื้นที่เป็นส่วนตัวอย่างน้อยเอาวางโต๊ะหนึ่งมีอะไรมี แปะโพสต์อิทแปะอะไรที่มันเป็นแบบแรงบันดาลใจตัวเราเองอะคือเราต้องมีมุมอ่านหนังสือ และสิ่งที่สำคัญคือมันต้องเงียบ ถ้าวันนี้ใครอ่านหนังสือไปแล้วข้างหลังนะยังเป็นทีวีเปิดแวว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 อ่านหนังสือไม่รู้เรื่องหรอกจริงๆอาจจะต้องเจรจากับคนในบ้านนิดนึง พี่คะพี่น้องคะหนูขอ เวลาอ่านหนังสือแต่ถ้าเกิดเจรจากับเขาไม่ได้คุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว แนะนำ หาพื้นที่ส่วนตัว อันนี้เล่าเคสแล้วกัน เล่าเคสของคนที่ชื่อว่าคุณน้ำ คุณน้ำเนี่ยเป็น นักเรียน ที่เขาเตรียมสอบครูผู้ช่วยนะคะแล้วปรากฏว่าคุณครูน้ำเนี่ยคนซ้ายมือเนี่ยนะเขาเป็นนางรำแล้วปรากฏว่าอยู่บ้านกับแม่สามีแล้วก็ทำงานอะไรเงี้ยทีนี้ปรากฏว่าที่บ้านมันเสียงดังเพราะว่าเขามีลูกเล็ก2คนคือลูกคนหนึ่งประมาณ2ขวบอีกคนนึงก็คือประมาณ 6-7 เดือนคือนึกสภาพเด็กเล็กอะเดี๋ยวมันร้องเดี๋ยวมันนู่นนั่นนี่ใช่ไหมพี่ น้องน้ำเนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจบอกว่าเอาอย่างนี้ละกันเดี๋ยวน้ำอะไปจัดการก็คือ ฝากลูกอะค่ะวันเสาร์อาทิตย์อะไปกับให้แม่เลี้ยงแล้วคือตัวเองอะก็คือไปย้ายไปอยู่ในห้องเหมือนห้องเก็บของอะห้องเก็บของค่อนข้างเก่าๆอะแต่ว่าเขาก็เคลียร์พื้นที่นะแล้วเขาก็ปิดห้องล็อกห้องเลยนะแล้วเขาก็อ่านหนังสือ คือบางทีอะการสอบครูผู้ช่วยเราต้องตัดใจ ก็เหมือนร่างกายของนักกีฬาคนนั้นนะมันก็ต้องมีแบบ ดูว่าเอ้ยอุณหภูมิเป็นยังไงตัวเองก็เหมือนกันเราต้องมีพื้นที่เพราะฉะนั้นทุกคนคะพิมพ์เลยค่ะ สร้างพื้นที่ทุกคนพิมพ์ ไม่ได้ไปพูดเล่นนะคนที่สอบบรรจุครูผู้ช่วยอ่ะได้ระดับที่2ตั้งแต่รอบแรกที่สมัครสอบอ่ะ เขาก็ สร้างพื้นที่นะทุกคน ดูของพิงค์เนี่ยก็เป็นคนที่มาติวกับครูแอมมี่เหมือนกันได้ที่2พิงค์ก็ใช้พื้นที่เหมือนกันคือเขาจะมีมุมของเขาอะแต่ทีนี้ของพิงค์เนี่ยคือเขาสร้างแรงบันดาลใจเล็กๆด้วยกันที่แบบว่า คือมีมุมแล้วเขาก็คือชอบดาราเกาหลี เขาชอบแบบเขาชอบไอ้เต้าเกาหลีใช่ป่ะเขาก็เอาดาราเกาหลีมาแปะเป็นแรงบันดาลใจเขาแล้วก็บอกว่าทุกครั้งที่อ่านหนังสือดาราเกาหลีมาเชียร์เขา ก็ได้ผล เขาสอบได้ที่2จริงเพราะฉะนั้นทุกคนพิมพ์เลยค่ะสร้างพื้นที่กรุณาสร้างพื้นที่วันนี้ใครฟังครูแอมมี่จะสร้างพื้นที่ไปเลยค่ะ กรุณาไปหามุมนะคะใครอยู่ในไลน์กลุ่มครูนะคะฟังเสียงครูวันนี้นะคะ สร้างพื้นที่สร้างเสร็จแล้วถ่ายรูปบอกครูด้วย <laughs> ถ้าสร้างพื้นที่เสร็จแล้วไม่ต้องกังวลว่ามันจะต้องสวย แต่ขอให้ว่ามันเป็นพื้นที่ของฉันฉันสร้างโซนนิ่งแล้วต้องบอกกับทุกคนต้องสื่อสารกับทุกคนในบ้านว่าฉันอ่านหนังสือเวลานี้ถึงเวลานี้อย่าเพิ่งกวนอย่าเพิ่งคือถ้าเกิดเสียงดังเราก็อยู่กับของเราดิ โค้ชคนนั้นทำเรื่องที่3วันนี้เราจะทำแบบโค้ชคนนั้นเลย โค้ชคนนั้นคือ เก็บรายละเอียด หมายความว่าไง คือทุกครั้งอะที่มันมีการขนจักรยานอะขึ้นบนรถขนจักรยานนะคะ เขาให้ทาผนัง ในรถอะค่ะเป็นสีขาวทั้งหมดเลยคุณ เพื่อที่ว่าเวลาที่เราเห็นฝุ่น แล้วฝุ่นมันจะชอบไปจับตัวตามข้อต่อจักรยานนะคะ เขาจะได้ เห็นก่อนแล้วก็ทำความสะอาดก่อน จักรยานจะได้ไม่เสื่อมประสิทธิภาพครูอยากให้ทุกคนในไลฟ์นี้ทำแบบนี้ค่ะ เช็คตัวเอง ว่าทำผิดกี่ข้อทำถูกกี่ข้อ การเช็คตัวเอง จะอยู่ในกรวยวางแผนการสอบ ครูแอมมี่เป็นคนคิดทฤษฎีกรวยวางแผนการสอบเพื่อช่วยทุกคน เทคนิคนะคะเวลาที่ทำกรวยวางแผนการสอบใครที่เคยติวกับครูแอมมี่แบบจับเวลาข้อสอบจริงไม่ต้องห่วงกรณีพิเศษอยู่เจอแน่ เดี๋ยวก็ได้เจอข้อสอบแต่เหมือนจริงเนี่ยเดี๋ยวจะทำสังเกตนะคะสิ่งหนึ่งที่ครูแอมมี่จะพูดเสมอเลยว่าเทคนิคเวลาทำวางแผนข้อสอบคือ รอบ ที่ข้อไหนที่เราทำแล้วเราผิดอ่ะ ข้อไหนที่ทำไม่ได้ ครูจะให้ผ่านถูกไหม แต่สิ่งหนึ่งที่ครูจะให้ทำคือให้จด จดไปทำไม จด เพื่อที่ว่า เราจะรู้ว่าหัวข้อเนื้อหาอะไรเราได้คะแนนไม่ดี เคยทำละเอียดถึงขนาดนั้นไหมไม่ต้องกังวลเดี๋ยววันนี้จะพาวางแผนถ้าวันนี้ไม่ทันนะคะ ไอเรื่องวางแผนที่แบบว่าเช็ครายละเอียดข้อสอบอาจจะมาไลฟ์ในสัปดาห์หน้าเนาะโอเคไหมใครโอเคพิมพ์โอเคนะ เพราะฉะนั้นน่ะเคยเช็คบ้างหรือเปล่า ว่าวิชาไหนอ่อน เคยเช็คบ้างไหมว่าวิชาไหนอ่อน ถ้าใครอยากรู้นะว่าวิชาไหนอ่อนหรือยังไงให้ไปดูช่อง YouTube ของครูแอมมี่ในเนี้ยจะบอกนะคะมันจะแบบแบ่งเป็น playlist ไว้แล้วแล้วในเนี้ยจะบอกนะคะว่าเฮ้ยเช็คยังไงดูยังไงนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู เคยเช็คบ้างหรือเปล่าว่าตัวเองอ่อนวิชาไหน เขียนเลยค่ะเช็คว่าตัวเองอ่อนวิชาไหน และถ้าเป็นไปได้เช็คถึงขนาดที่ว่า ในวิชาหนึ่งอะ เราอ่อนหัวข้ออะไร เคยเช็คไหม มี่จะทำ planner เอาไว้ ถ้าใครอยากได้นะว่าวิชาไหนมันออกหัวข้ออะไรในปี 66อะ ซื้อได้79 บาท planner มีนะคะ ในนั้นจะบอกหมดเลยว่าหัวข้อไหนออกอะไรแต่วันนี้ว่าเราจะมาคุยกันคร่าวๆสั้นๆเคยเช็คไหม ว่าภาคกภาคขอ ออกอะไร และเคยเช็คหรือเปล่า ว่าในวิชาไทยกับคณิตอะ ไทยเนี่ยที่มันมีทั้งหมด10กว่าหัวข้อเนี่ย เราอ่อนเรื่องไหนกันแน่ เรื่องไหนที่ไม่ต้องอ่าน เคยเช็คไหม ทุกคนพิมพ์เลยค่ะ เช็คว่าอ่อนเรื่องไหน อย่าปล่อยให้เรื่องแบบรายละเอียดเล็กๆมันหลุดลอยผ่านไป ไหนๆอ่ะเราทุกคนอ่ะครูเชื่อว่าทุกคนทำข้อสอบมาเยอะมากอยู่แล้ว แต่เคยแบบนั่งลงเงียบๆไหมแล้วเอาแบบมานั่งเปิดอ่ะข้อสอบอ่ะ หัวข้อเนี้ยโจทย์ข้อเนี้ยมันคือเรื่องอะไรกันวะ เคยจดไหมเคยเอามาจดไหม แนะนำนะจด <laughs> จดเถอะนะจดเสร็จแล้วก็ นั่งนับคะแนนว่าสมมติข้อ1ถึงข้อ5เรื่องอะไรข้อ10ถึงข้อ ข้อ10ถึงข้อ20เรื่องอะไรแล้วจดเคยจดไหมว่าในเรื่องเนี้ยเราได้คะแนนเท่าไหร่ เรายังอ่อนอยู่ เรายังต้องกลับไปอ่านเพิ่มนะอะไรเงี้ย แนะนำนะถ้าคุณละเอียดได้เหมือนโค้ชที่เขาติวให้นักกีฬาไป วางแผนแบบนั้นอะ เนี่ยคุณจะได้ข้อ3เห็นไหมละเอียดแล้วนะข้อ4โค้ชนักกีฬาคนนั้นนะคะวางแผนให้นักกีฬาเนี่ย คือเห็นภาพว่าตัวเองประสบความสำเร็จ ขออนุญาตเล่าเรื่องของพี่โอม พี่โอมเนี่ยเป็นตำนานเลย ในบรรดาของนักกีฬาทุกคนนะคะเขาจะใช้สิ่งหนึ่งเขาเรียกว่าการ visualization คือการจินตนาการ เพราะที่พวกเราทุกคนน่ะเราเรียน จิตวิทยาจากซิกมันด์ฟรอยด์อยู่แล้วถูกปะ คาร์ลจุงเราก็เรียน ทุกคน พอจะทราบดีว่าซิกมันด์ฟรอยด์พูดถึงจิตใต้สำนึก จิตใต้สำนึกเป็นสิ่งที่มัน อยู่ภายในจิตใจ เป็นตัวควบคุมระบบ ประสาทอัตโนมัติที่หลายคนน่ะที่พูดกับครูอ่ะที่บอกว่าเฮ้ยครูวันนี้หนูไม่อยากสอบหนูอ่านไม่รู้เรื่องหนูเบื่อหนูไม่อยากทำไม่ใช่เพราะว่าตัวคุณขี้เกียจนะ แต่เป็นเพราะเหตุการณ์ในบางอย่างในอดีตที่ทำให้คุณเคยสอบไม่ได้ท้อหรือใครบางคนบอกครูว่าคุณไม่เก่ง มันขับเคลื่อนในระดับจิตใต้สำนึกทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากทำคุณไม่สนุกคุณไม่อะไรด้วยแล้ว แต่ให้รู้ไว้ เสียงกระซิบหรือ little voice ตรงนั้นไม่ใช่ตัวคุณ แต่มันเป็นแค่ประสบการณ์เลวร้ายในอดีตกระซิบบอกคุณ วิธีการคือเราต้องมีสติจับตัวเองให้ทันนะคะ แต่เราลองคิดดูนะจิตใต้สำนึกเขาไม่รู้ว่าคุณจินตนาการหรือเรื่องจริง ครูแอมมี่ก็เลยแนะนำให้ครูโอมใช้เทคนิคของจิตใต้สำนึกก็คือว่า ให้พูดกับตัวเองค่ะวันหนึ่งเนี่ยโหพูดกันเกือบแบบเป็นเกือบร้อยรอบเลยอะว่าฉันได้บรรจุเรียบร้อยแล้วฉันได้บรรจุเรียบร้อยแล้ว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 ประมาณว่าข้าได้มาแล้วอะเขาใช้กันแบบนั้นเลยซึ่งครูโอมเนี่ยก็คือแทนที่เขาจะเอารูปมาแต่เขาเอาความสมจริงมากก็คือเขาไปยืมชุดสีกากีของเพื่อน <laughs> มาแขวนไว้แล้วพี่เขาเล่าให้ฟังว่าตอนที่เขาล้างหน้าแปรงฟันอะเขาก็ visualization คือจินตนาการเห็นภาพว่าตัวเขาอะแปรงฟันแล้วก็เหลือบมอง หางตาไปที่กระจกอะมันจะเห็นชุดข้าราชการอะแขวนอยู่ตรงท้ายๆอะ แล้วเขาก็เห็น ไม่พอเขาเชื่อว่าใส่ชุดราชการเรียบร้อยแล้วฉันใส่เรียบร้อยแล้วฉันได้มาแล้วรู้สึกอย่างเงี้ย นี่ไม่ได้ใส่มูหรืออะไรแต่อย่างใดนะแต่เขาใช้กลไกทางจิตนะ ก็ทำแบบเดียวกับที่นักกีฬาที่อังกฤษทำแล้วก็ visualization เห็นไป สรุป ครูโอมสอบมาทั้งหมด12 ปีใช้เวลาสอบ ทั้งหมด20 สนามสอบบรรจุได้อันดับที่1หลังจากที่ครูแอมมี่เป็นโค้ชแล้วก็พาทำเทคนิคนี้เลยทันทีรอบแรกรอบเดียวและไม่ได้ครูโอมคนเดียว พิงก็ทำน้ำก็ทำ ทุกคนทำได้ผลกันหมด เพราะฉะนั้นวันนี้ทำไมเราไม่ลองทำบ้างอะ <laughs> ถ้าใครรู้สึกว่าชีวิตนี้มันเชื่อได้ยากเหลือเกินเชื่อยากมากแนะนำ ให้กลับมาคุยกับตัวเองก่อน ว่าเราดีพอเราเก่งพอนะ และสุดท้ายค่ะ และสุดท้าย โค้ชคนนั้นน่ะที่เขาทำนักกีฬาชนะนะเขาก็ มีการวางแผนคือแทนที่วางแผนระยะยาวเขาซอยย่อยเป้าหมาย คือไม่ใช่แค่ว่าเราจินตนาการแล้วมันจะได้เลยนะ visualization ไม่ใช่นะ คือมันจินตนาการบวกกับการลงมือทำด้วยนะ เขาจินตนาการแล้วเขาลงมือทำ เวลาเขาลงมือทำคือเขาเอาเป้าหมายมาเลยค่ะ ว่าเหลือที่จะไปแข่งวันแข่ง กี่วัน ถอยกลับมาอ่ะทุกคน วันนี้เนาะ อยากให้ทุกคนเขียนเลย240วัน มหัศจรรย์ฉันได้บรรจุอ่ะทุกคนพิมพ์เลย240วัน อยากให้เช็คค่ะ240วัน วันที่เราจะไปบรรจุเนี่ยคือ240วัน และในช่วงเวลา240วันนั้นน่ะเราจะวางแผนยังไง เราจะเล่นตารางอะไรเนี่ยเพื่อให้เราไปประสบความสำเร็จเราได้บรรจุเนี่ย อ่ะทุกคนเขียนเลย240วัน เขียนมานะคะ